พูดถึงเรื่องของศีลศีลเนี่ยแปลว่าความปกติคนส่วนใหญ่พอพูดถึงศีลก็นึกถึงศีลห้านึกถึงศีลสิบนึกถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแท้ที่จริงคนที่มีกายวาจาใจปกติโดยที่ไม่เคยสมาทานศีลเลยนะก็จัดว่าเป็นคนมีศีลได้เพราะถ้าเราคิดว่าการมีศีลหมายถึงการไปสมาทานศีลขอศีลจากพระแล้วเราถึงจะมีศีล ทั้งชีวิตบางคนมันไม่เคยเจอพระเลยนะใช่ไหมถ้าเรามองว่าการมีศีลหมายความว่าต้องไปขอศีลจากพระเนี่ยทั้งชีวิตเราอาจจะไม่มีโอกาสมีศีลกับเขาเลยก็ได้แต่แท้ที่จริงศีลเนี่ยมันไม่ได้มาถึงศีลเป็นข้อหรอกมาถึงภาวะที่กายวาจาใจมันปกตินั่นแนหะคือมีศีลแล้วแต่ศีลเป็นข้อข้อนั้นท่านบัญญัติขึ้นมาให้ชัดเจนสําหรับการอยู่ร่วมกันในสังคมมนุษย์เนี่ยถ้าไม่มีศีล จะกลายเป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในโลกสังเกตไหมธรรมชาติไม่เคยให้เขี้ยวให้งาให้พิษมาแก่มนุษย์ในทางกายภาพเนี่ยมนุษย์ไปสู้กับเสือไม่ได้เพราะไม่มีเล็บไม่มีเขี้ยวสู้กับช้างก็ไม่ได้ไม่มีงาสู้กับงูก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีพิษดูเหมือนมนุษย์จะไม่น่ากลัวนะ แต่แท้ที่จริงธรรมชาติให้อะไรมนุษย์นะธรรมชาติได้ให้ปัญญาให้โครงสร้างทางสมองที่วิจิตรที่สุดกว่าสัตว์บรรดามีในโลกทุกๆสปิชีสิ่งนี้คือคำวูดที่น่าตัวที่สุดของมนุษย์คือสมองหรือปัญญาดังนั้นถ้ามนุษย์คนหนึ่งเขาไม่มีศีลมากมกับการใช้กายการใช้วาจาและการใช้ความคิดของเขามนุษย์ ที่ไม่มีศินจะกลายเป็นมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดในโลกดูที่ผู้ก่อการร้ายคนเดียวเขาสามารถสั่งสะเทือนสันติภาพของโลกได้ไหมในวันที่ตึกว o r เท t ร a เซ็นเตอรถูกถล่มมาจากผู้ก่อการร้ายคนเดียวที่เป็นหัวหน้าขบวนการคนคนเดียวนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอะไหรหุ้นร่วงกันทั่วโลกถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีสินคนหนึ่งจะกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในโลก และน่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายทุกๆชนิดศีลจึงเป็นคุณธรรมพรื้นฐานที่สุดสําหรับการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ทั่วทั้งโลกมนุษย์คนหนึ่งที่มีศีลก่อให้เกิดสันติภาพขึ้นในตัวเขาแล้วก็ในสังคมแล้วก็ในเวทีโลกมนุษย์ที่ไม่มีศีลตัวเขาเองก็เป็นต้นเหตุของความทุกข์เขาเดินออกจากบ้านคนที่ไปสัมพันธ์กับเขาก็ทุกข เข้าไปเป็นผู้บริหารประเทศประเทศก็ทุกไปอยู่ในเวทีโลกก็ทําให้โลกทั้งใบเต็มไปด้วยความทุกข์เพราะฉะนั้นศีลเป็นเรื่องพื้นฐานก็จริงแต่มองในเชิงปฏิบัติกลายเป็นเรื่องที่สําคัญที่สุดไม่น้อยไปกว่าหลักธรรมะข้ออื่นๆและอีกประเด็นหนึ่งซึ่งสําคัญมากก็คือการจะเป็นคนมีศีลไม่ได้หมายความว่าต้องไปขอศีลจากพระแล้วจึงจะมีศีลแต่หมายความว่าการที่เราใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนใครทั้งทางกายทางวาจาและทางใจนั่น